ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดี ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีก็จะมาลง ตัวเลขนะครับของลาวพัฒนาคือเก่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับ หลุดมาแล้วนะครับ เก้างวดซ้อนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เซียนนาดีจำได้ว่ามันเก้างวดหรือว่าสิบงวดประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเฮาก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก่อนเฮาสิไปเบิ่งผลงานใหม่ของเซียนนาดีนะครับ ครับผลหวยลาวออกนะครับ รอบวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ครับรอบวันศุกร์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะรอบวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเฮาก็ มาเบิ่งนะครับ ครับนี่คือผลหวยลาวออกนะครับ เจ็ดหกสี่สามห้าสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล่างออกสี่สามครับ ครับก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคเฮามันนะครับแต่ว่าเซียนนาดีก็ หลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายอาจารย์นะครับที่หลุดนะครับ ครับเพราะว่าเป็นอาจารย์เด็ดๆดังๆทางใดก็หลุดคือกันนะครับเนาะ เป็นจังไดบุหวยลาวทุกมื้อนี่นะครับมาแปลกๆนะครับ หวยลาวมักสิหนีสุดนะครับช่วงนี้นะครับ หรือว่าสิเป็นช่วง ของ อ่าหวยลาวเพิ่นเปลี่ยนแปลงอิหยังบางอย่างนะครับ ก็บ่รู้คือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เฮาก็ยัง พยายามคือเก่าใส่ความพยายามวิเคราะห์หาตัวเลขแนวทาง จับสูตรนั่นสูตรนี้มาผสมผสานคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สูตรใดมันเคยมาสูตรใดมันเคยหลุดเฮาก็ ถิ่มไปนะครับสูตรใดเคยมาเฮาก็จังค่อยเอามา วิเคราะห์ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีก็ขออนุญาตเขียนทางข้างซะก่อนนะครับ จังค่อยสิ โชว์ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับรอบนี้เป็นรอบวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบห้านะครับเนาะ หวยลาวออกวันที่ยี่สิบห้าครับ <coughs> ครับลาวพัฒนาโอ้มึกเบิดตัวนี้ <coughs> ครับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อากาศหนาวแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านของเซียนนาดี เย็นนะครับทั้งหนาวทั้งเย็นมานำกันนะครับกลางคืนนะครับลมแห้ง ครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็รักษาสุขภาพเด้อครับช่วงนี้จ่อปีใหม่แล้วนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเสียเหลือเกินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรักษาสุขภาพนะครับ ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับวิ่งลูดนะครับ เอามาเบิ่งเลขวิ่งเลขลูดนำกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งลูดที่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดนะครับ กับสี่นะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วของเซียนนาดีนะครับหลุดนะครับเทิงเลขวิ่งนะครับ วิ่งกับบ่มาให้เนาะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่ห้านะครับ ห้าห้านะครับถามมาเบิ่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มันในสูตรนะครับแต่ว่าในสูตรเลขวิ่งบ่มีนะครับ ครับถามมาเบิ่นนะครับ ก็มีห้าห้าเนาะครับเนาะ สี่แปดนะครับ สี่เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าแปดนะครับ ห้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขมีอยู่หกคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีสิเด่นให้พี่น้องเฮานะครับ มีอยู่ สองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีอยู่สองคู่นะครับ ก็คือสี่แปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่แปดแล้วก็สี่ห้านะครับ ครับมันสิมาตัวเก่าบ่พี่น้อง เอฟ ซี ตามสูตรแล้วนะครับ มันมีมาให้เห็นนะครับมันอาจจะเป็นตัวกลับนะครับแต่ว่ามันเด่นแห้งก็คือ สี่แปดกับห้า กับสี่ห้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวประเด็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็มีโอกาสมาได้คือกันนะครับ แต่ว่าเซียนนาดีก็มั่นใจว่ารอบนี้มันต้องมีสี่นะครับ ครับมีสี่กับแปดเนาะครับเนาะ ครับถ้ามาเด่นนะครับก็ ตัวห้าแปดก็ให้ระวังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับห้าแปดนะครับเอาเด่นให้พี่น้องเข้าสามคู่ซะ เพราะว่ามัน มันมาแปดนะครับมาแปดแห้งนะครับกับสี่ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดกับสี่นะครับ ลืมเขียนวันที่อีกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี สิถามมาเรียกออกมือได้สิว่า ครับยี่สิบห้านะครับวันจันทร์นะครับ เดือนสิบสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับลาวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบห้านะครับ เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วิ่งลูดนะครับแปดกับสี่นะครับ จับคู่นะครับสี่ห้า สี่แปดสี่เก้านะครับสี่ห้าสี่แปดสี่เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าห้าห้าแปดห้าเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขมีอยู่หกคู่นะครับ ครับตามที่จริงแล้วนะครับเทียบนาดีสิ เอาลงให้พี่น้องเข้าสี่คู่คือเก่านะครับแต่ว่า ถ้าเข้าลงหน่อยโตนะครับก็มีโอกาสหลุดได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีโอกาสหลุดได้นะครับ เขาก็เบิ่งเลขวิ่งเลขเด่นเอาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเอาไปเทียบสำนักอื่นอาจารย์อื่นนะครับ อาจารย์ใดเพิ่นเคยเขาดีก็เอาไปเทียบเบิ่งเด้อนะครับ ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขออวยพรให้พี่น้องเฮา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขผู้สุขคนนะครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็ บ่ <coughs> บ่เอื้อเงินใส่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถือเลขถือเบอร์นะครับ ให้ร่ำร่ำรวยๆกันสุขูสุขคนครับ